มาดูช่างประกอบนะครับ รถตู้เกี่ยวเฟียง ตัดก้อนนะผม มีรื้อออกชิ้นที่เรียบร้อยครับผม เราอัดเฟียงครับผม นี่ครับ รถ
29 อะ มื้อนั้นว่ามันยิงพอดี
บ้านหนองบัว
แต่ว่าประแจน่ะเบอร์ 30 แต่ว่าบอก 29
บล็อกใหญ่ เฟียงก้อนใหญ่ครับผม นี่พี่น้อง ช่างกำลังหมุนอยู่พี่น้อง มีรื้อออกครับผม ราวอัดฟางครับผม ทำไม ทำไม สั้น
คุณยังชักเนาะ
โอ้ ตำไหนไปแก้ไม่ติดเตี้ย หางลาก
แม่นครับ
เดี๋ยวเอเตี้ยเนาะ เฟียง ผ่านช่อง YouTube เขาว่าลงคลิปนี่ก็ได้เงินเด้เขาว่า
โอ้
<laughs> เฮ้ย แต่เขาดังไฟผิงซื่อก็มีคนเบิ่งฮอด 200 300 แล้วมื้อคืนนี่แหม ถ่ายคลิปลงไปลง YouTube โอ้ย สบายแล้วมื้อคืนน่ะ ก็ลงอะ
ตามเรียนมาอยู่ ตามขันแข็งนี่บ่ บ่ใหญ่
ไปแข็งเลยบ่มี
30 มาเลย
มีแต่
บล็อกใหญ่ บล็อกใหญ่ เอาเฟียงบล็อกใหญ่
โอ้ย ได้แล้วครับน้อง